ออกอุบายจะหลอกว่าขุนแผนตายมากี่วันกี่วันก็ไม่เคยรับรักเราวันนี้ต้องรักเราด้วยไม่รู้อยู่หรือเปล่า อ้าว
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย นี่คุยกันรู้เรื่องแล้วเหรอเนี่ย มาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุยเหรอ
เออ
ไอ้ที่อยู่ในคนน่ะมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
แล้วที่ฉันมาน่ะมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยว สาบานป่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ช้างเหรอเข้ามาสิ
วันนี้แหละ โอ้ครับ วันนี้แหละเราหลอกว่าขุนแผนตายจะได้เป็นเมียเรา แม่พิมจ๋า
พี่แผนทำไม
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว แม่พิมจ๋า
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกแม่พิมนะจ๊ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ช้างมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกขุนแผน
ไหนอะ
ตั้งใจดู นี่
โอ้
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลนึกกลัว
นางคิดถึงหัวร้องไห้โอ้ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
พี่แผน
เชื่อช้างหรือยังนะจ๊ะ นี่ ช้างก็จริงนะแต่งงานกับช้างนะ
จะบ้าเหรอพี่ช้างผัวฉันเพิ่งตายจะให้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับช้างเถอะนะ
เหตุใดจะไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานชะนี้ ออกคุณท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินเจ้าคะ รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ นี่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผินพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดัง ไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซัดทอดนางเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
เออเอาไอ้หนูมา มา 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 มาเออ มามา ไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ช้างมันก็เลยไอ้เด็กๆกันบ้านเลยกันบ้านสร้างเรือนหอแต่งกันเลยแม่ครัวมาช่วยกันกันตั้งมาช่วยกันทำกับข้าวเออเอาละเอาละเอางี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลยไปไปเออแต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลยโอ้ย
แม่พิมจ๋าถ้าพี่ช้างทำอะไรแรงไปอย่าถือนะ โอ้แม่พิมโอ้ยโอ้ยช้างเจ็บโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยตีพิมทำไมอ่ะ
พิมเหยียบตีน
ขอโทษจ้า
โอ้ ย ช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมมีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์อยู่หรือเปล่า
แล้วศึกก็ได้เดินทางมา
แม่พิมพ์จ๋า แม่พิมพ์
เดี๋ยวหยุดหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่อะสิ
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รออีก10 ปี
เอ้าทำไมรอตั้ง10 ปีอะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะ10 ปีต่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรแล้วจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้าน
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าฟื้นไหนลองชักโชว์สิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ๊ย มันลมบ้าหมูเข้ามาถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกนะ
โอ้ย พ่อแผนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วนะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างไอ้เพื่อนทรยศอี เออ เฮ้ยคราทีนะโอ้ย
พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยื่น
เหยียบเยี่ยวลื่นโอ้ระวังหน่อยสิเดินให้มันระวังหน่อย
คราที่นั้นคุณเพนแสนสะอื
โอ้เดินโอ้
น
โอ้เยี่ยว
ยืนถือดาบฝ่าปืนบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างใน เมื่อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต ไม้จะบั่นชีวิตทั้งสองนั้น แล้วจับดาบฟ้าปืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน มันสงการก็จะฟันให้มันตาย โอ้แม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นเป็นดอกลูกไหล ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เนื้อดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไอ้ฟันก็เลิกไปจะฟันให้มัน
ต้องฟันที่ไอ้ช้างทำอย่างนี้ได้ไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง
ได้ตลอดนะแม่
แม่พิมพ์
จ้า อ้าวพี่แผนมาพอดีขากำลังขาดเลยอะ
หัวช้าง มีอะไรมีอะไรมาทำอะไร
มาชวนไปพิมพ์เล่นไพ่
เล่นไพ่ เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์โอ้ยคิดว่าต้องปกป้องของไอ้ช้างไปแล้วแค่เล่นไพ่นะ และอะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไร
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่ในกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก อุ้ย หล่อจัง รู้ป่าวว่าคุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจปัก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  ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
เดี๋ยวจะตบความเลยมานี่เลย
ตัวอะไรอ่ะ ช้าง ถ้ามองยังไงก็เหมือนควาย
เดี๋ยวต่อย
เดี๋ยวตบ
มาสิ
บอกไป พี่แผน
โอ้
อุ้ยปล่อยให้เราทองรอตั้งนาน อีดำนี่ใคร
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คลานตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
การะเกด การะเกด การะเกด
คนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คลานตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาว
การะเกด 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 การะเกด